สิ่งของในประวัติศาสตร์โลกที่ถูกค้นพบว่ามีอายุเก่าแก่ที่สุด สิ่งของบางอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ บางทีคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันถูกประดิษฐ์ขึ้นมานานกว่าพันๆปี ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าที่คุณคิด แล้วคุณรู้หรือเปล่าล่ะว่า สิ่งของรอบตัวคุณเหล่านี้ ชิ้นแรกมันถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อไหร่กันแน่ วันนี้ทางช่อง The Story จะขอพาทุกคนย้อนอดีตไปดูสิ่งของที่ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกในแต่ละประเภท มาดูกันว่าตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ทั่วไปจนถึงวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดในโลก รับรองว่าคุณจะต้องทึ่งในอายุของพวกมันแต่ละชิ้นอย่างแน่นอน หนึ่ง เหรียญที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สองพันเจ็ดร้อย ปี เหรียญที่เก่าแก่ที่สุดนี้ถูกพบในเมืองกรีกโบราณของเอเฟซอสในประเทศตุรกี โดยด้านหนึ่งของเหรียญมีรูปคล้ายหัวสิงโตอยู่ด้วย สอง เครื่องมือแกะสลักที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามจุดสาม ล้านปี เครื่องมือแกะสลักหินที่มีอายุมากถึง สามจุดสาม ล้านปี ถูกค้นพบในเคนยาใกล้ทะเลสาบเทคานาที่มีการขุดพบวัตถุโบราณหลายอย่างที่เป็นของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สาม เนื้อเพลงที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามพันสี่ร้อย ปี ข้อความที่ถูกจารึกบนแผ่นดินเหนียวโบราณนี้ คือเนื้อเพลงที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบในเมืองอูการิตในประเทศซีเรีย แผ่นศิลาดังกล่าวมีอายุถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งเนื้อเพลงดังกล่าวคือเพลงสวดสรรเสริญต่อนิคาย ภรรยาของเทพแห่งดวงจันทร์ สี่ นิ้วเท้าเทียมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามพัน ปี นิ้วเท้าเทียมที่ทำจากไม้และหนังนี้ ถูกพบพร้อมกับมัมมี่ในประเทศอียิปต์ ซึ่งมีอายุกว่า สามพัน ปี โดยนักวิจัยเชื่อว่ามันเป็นของผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในช่วง เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยสิบ ปีก่อนคริสตศักราช ห้า กระโปรงสานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าพันเก้าร้อย ปี กระโปรงสานโบราณนี้ถูกพบที่ถ้ำแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เมเนีย โดยมีอายุคร่าวๆถึง ห้าพันเก้าร้อย ปี ซึ่งเป็นถ้ำเดียวกับที่พบรองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเสื้อผ้าวัสดุอื่นๆ ที่ยืนยันได้ว่าถ้ำแห่งนี้เคยมีคนอยู่อาศัยมานานหลายศตวรรษ หก กระเป๋าสตางค์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สี่พันห้าร้อย ปี ในระหว่างการขุดสำรวจพื้นที่ในแถบเมืองลีปซิก ประเทศเยอรมนี นักโบราณคดีได้พบกระเป๋าสตางค์ที่เก่าแก่ที่สุด โดยมีส่วนประกอบเป็นฟันสุนัขกว่าร้อยซี่ โดยอายุของมันอยู่ราวๆ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งการค้นพบนี้ทำให้พอทราบแฟชั่นของประวัติศาสตร์ในยุคนั้นอีกด้วย เจ็ด ถุงเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถุงเท้าขนสัตว์ของชาวอียิปต์ที่ถูกค้นพบในศตวรรษที่ สิบเก้า คู่นี้ ถูกออกแบบให้สวมกับรองเท้าแตะได้ โดยถูกถักขึ้นในสมัยคศสามร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และถูกค้นพบในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา แปด สูตรอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าพัน ปี สูตรเบียร์ของชาวสุมาเรียนที่อยู่ในยุค สามพัน ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งมีความคงทนแข็งแรงมาก เก้า มีดพับสวิสที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หนึ่งพันแปดร้อย ปี จริงๆมันไม่ใช่มีดพับสวิส แต่มันเป็นเครื่องมือโบราณอเนกประสงค์ที่คล้ายกัน มันถูกพบในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยอายุของมันคาดว่าน่าจะมาจากสมัยศตวรรษที่สองของจักรวรรดิโรมัน สิบ กางเกงที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามพันสามร้อย ปี ดูสภาพแล้วก็เหมือนกางเกงเก่าๆปกติทั่วไป แต่กางเกงที่ถูกถักทอด้วยขนสัตว์ และมีลวดลายที่ซับซ้อนตัวนี้ มีอายุกว่า สามพันสามร้อย ปี มันถูกพบในภาคตะวันตกของจีน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของชนเผ่าเร่ร่อน สิบเอ็ด เครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สี่หมื่นสามพัน ปี ในปี สองพันสิบสอง กลุ่มนักวิจัยได้ค้นพบเครื่องดนตรีที่มีอายุราว สี่หมื่นสามพัน ปี ที่ทำจากงาช้างแมมมอธและกระดูกนก โดยมันถูกขุดพบในถ้ำแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี สิบสอง หมากฝรั่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าพัน ปี ชิ้นส่วนของหมากฝรั่งนี้ทำจากเปลือกต้นเบิร์ชที่มีอายุกว่า ห้าพัน ปี ถูกพบโดยซาร่าฟิกเคน นักศึกษาโบราณคดีชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศฟินแลนด์ ซึ่งชิ้นส่วนของหมากฝรั่งนี้ถูกพบพร้อมกับรอยฟันติดอยู่ สิบสาม ห้องน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สองพัน ปี ห้องน้ำแห่งนี้อยู่ที่เอเฟซัส เมืองโบราณในประเทศตุรกี โดยน้ำที่ไหลข้างล่างนั้นจะไหลไปยังแม่น้ำที่ใกล้เคียงในพื้นที่ โดยนี่ถือเป็นรูปแบบของห้องน้ำในยุคโบราณที่ชัดเจนที่สุด โดยมีอายุเก่าแก่ถึง สองพัน ปี สิบสี่ รองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าพันห้าร้อย ปี ถูกพบพร้อมกับกระโปรงสานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในถ้ำที่ประเทศอาร์เมเนีย โดยรองเท้าแตะนี้มีอายุราว ห้าพันห้าร้อย ปี ที่มีเทคนิคการตัดเย็บและทำมาจากหนังวัว สิบห้า บราที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าร้อย ปี บราตัวนี้ถูกพบในออสเตรีย คาดว่ามีอายุอยู่ในระหว่างช่วงปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยข้อมูลสำหรับก่อนหน้ายุคนี้ไม่ปรากฏว่าผู้หญิงใส่บรามาก่อน สิบหก โลกจำลองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ห้าร้อยสิบ ปี โลกจำลองใบเก่านี้ถูกแกะสลักขึ้นอย่างปราณีตบนพื้นผิวของไข่นกกระจอกเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแผนที่โลกในสมัยนั้น ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นในเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี สิบเจ็ด แว่นตาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แปดร้อย ปี แว่นตาที่เก่าแก่นี้ถูกพบบนเกาะบัฟฟินในประเทศแคนาดา ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กันหิมะ และลดแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ที่สะท้อนจากหิมะ สิบแปด ตุ๊กตามนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามหมื่นห้าพัน ปี ถึง สี่หมื่น ปี Venus of Hohle เป็นตุ๊กตาปั้นรูปทรงมนุษย์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด โดยมันถูกพบในถ้ำโฮเลเฟส ประเทศเยอรมนี และผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันถูกทำมาจากงาช้างแมมมอธ สิบเก้า วัตถุที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สี่พันสี่ร้อย ล้านปี วัตถุที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดบนโลกใบนี้คือผลึกเพทาย ที่ถูกพบในปี สองพันหนึ่ง ทางตะวันตกของออสเตรเลีย โดยมีอายุเก่าแก่ถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านปี ซึ่งใกล้เคียงกับการก่อกำเนิดโลกเลยทีเดียว